เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเด็กๆทุกคนนะครับก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำโจทย์ในข้อที่มีชื่อว่า Crossword นะครับซึ่งเป็นข้อ Challenge 02 เนาะจริงๆโจทย์ข้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับอ่ะเรามาลองดูโจทย์ในข้อนี้นะครับใน Pixelgrader กันเลย โจทย์ข้อนี้ครับชื่อเกม Crossword นะครับอ่ะก็เคยเป็นข้อสอบฝึกฝนไทยค่าย1สามเสนวิทยาลัยเนาะแต่จริงๆก็น่าจะมีอยู่ในหลายๆค่ายนะครับแบบว่าหลายๆศูนย์อ่ะโจทย์ข้อนี้ครับรับ string 2ตัวได้แก่ m กับ n นะครับโดยแต่ละ string เนี่ยจะประกอบด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่จะมีอักษรเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นที่มันซ้ำกันนะครับแล้วก็โดยให้นำ string m เนี่ยมาวางเป็นแนวนอนแล้วก็เอา n เนี่ยมาค้นหาตัวที่ซ้ำกันแล้วก็วางในแนวตั้งนะครับโดยให้ตัวอักษรที่ซ้ำกันอยู่ให้มันอยู่ณตำแหน่งเดียวกันเนาะอ่ะเราอาจจะงงนะครับเช่นสมมติว่าเรามีคำว่า Pixelmath แล้วก็ deal นะครับถ้าน้องใช้การสังเกตนิดนึงเนาะ Pixelmath เนี่ยมีตัว e deal ก็มีตัว e นะครับดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยเอา string ตัวแรกเอามาวางเป็นแนวนอนก่อนแล้วก็สังเกตตัวที่มันซ้ำกันหรือตัวที่มัน intersect กันนะครับน้องก็จัดการเลยครับน้องก็จัดการเชื่อมกันนะครับก็คือว่า deal เนี่ยมันเป็น string n เนาะเราจะต้องเอาให้มันมาอยู่ในแนวตั้งนะครับแล้วก็มีตัวที่มัน intersect กันก็คือเป็นตัวที่เชื่อมกันอยู่ตรงตัว e เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ number แล้วก็ rat w เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับถ้าน้องใช้การสังเกตนิดนึงมีตัว r อยู่แค่ตัวเดียวเนาะที่มันซ้ำกันนะครับดังนั้นเนี่ยน้องก็สามารถเขียนได้ว่า number แล้วก็ในแนวตั้งน้องสามารถเขียนเป็น rat แล้วก็ w ได้เลยนะครับก็โจทย์ข้อนี้ครับก็น่าจะประมาณนี้อ่ะแล้วก็มีการบอกนะครับว่า string m เนี่ยความยาวไม่เกิน10ตัวแล้วก็ string n เนี่ยความยาวก็ไม่เกิน10ตัวเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเราจะเขียนโปรแกรมยังไงดีนะครับหนึ่งเลยเวลาน้องเห็นโจทย์ข้อนี้เนี่ยรู้เลยครับว่าข้อนี้ต้องมาในแนว array แน่ๆใช่ไหมครับก็ในเมื่อมันน่าจะต้องมีการค้นหาเนาะว่าเฮ้ยมันมีตัวไหนที่มันซ้ำกันใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่ามันซ้ำกันนะครับถ้ามันซ้ำกันปุ๊บเราก็จะได้เก็บแถวกับหลักที่มันซ้ำกันไว้เพื่อที่จะได้เอาไปแสดงผลในลำดับต่อไปนะครับก็หลักการก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาลองดูการเขียนโปรแกรมกันนะครับอ่ะสมมตินะครับหนึ่งเลยโจทย์เขาบอกว่าอะไรนะครับโจทย์เขาบอกว่ารับ m กับ n นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับอันนี้เป็น cpp เนาะ include bit s นะครับอ่ะลืมไปเครื่องนี้มันไม่มี bit s นะครับโอเค โอเคนะครับ using namespace std นะครับ std โอเค int main return 0นะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องการรับค่า string m กับ n นะครับ ก็รับเลยครับ string m กับ n นะครับ แล้วก็ cin m แล้วก็ cin n นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเราจะต้องหาตัวที่มันซ้ำกันใช่ไหมครับ ว่ามันอยู่ที่ index ที่เท่าไหร่ นะครับนะอยู่ที่ index ที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ในค่ายหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับเราต้อง brute force นะครับ นั่นก็คือเขียนตรงๆเลยนะครับ ก็คือวนลูป2ชั้นเนาะเพื่อที่จะหาว่ามีตัวไหนที่มันอยู่ใน m แล้วก็อยู่ใน n นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็สมมตินะครับพี่เนี่ย ก่อนที่เราจะเขียนในการหาตัวที่มันซ้ำกันเนี่ยแน่นอนเนาะเวลาแสดงผลเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการเก็บ ตำแหน่งตัว e หรือตัวที่มันซ้ำกันเนี่ยเราต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่ออะไร เก็บไว้เพื่อตอนที่เราแสดงผลเนี่ยครับ ถ้าน้องสังเกตเนี่ย number เนี่ย มันซ้ำกันที่ตัว r ใช่ไหม การแสดงผลของมันก็จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกับตัว e ตัวนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการค้นหาแล้วก็เก็บตำแหน่ง ไว้นะครับ ซึ่งพี่ขออนุญาตตั้งเป็น x กับ y ไว้ นะครับ โอเคไหม ตั้งเป็น x กับ y นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มที่ x เป็น0นะครับ แล้วก็ y เป็น0นะครับ อ่ะ หลายคนงงครับว่า เฮ้ยพี่ แล้วทำไมถึงต้อง x เป็น0แล้วก็ y เป็น0นะครับ เดี๋ยวพอ เราเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพอเราเนี่ยเจอตัวที่มัน ซ้ำกันแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนค่า x แล้วก็ค่า y นะครับ ส่วนมากแล้วจริงๆเขาอาจจะตั้งเป็น -1 กัน หรือไม่ก็ตัวเลขที่ติดลบนะครับ ตั้งแบบนั้นเพื่ออะไร ตั้งแบบนั้นเพื่อที่ว่า มันเป็นค่าที่เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันเนาะ แต่ว่ามันอาจจะยากเกินไป ช่างมันนะครับ เนี่ยเราสร้างเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ พี่ขออนุญาตสร้างเป็น boolean นะครับ เพื่อที่จะเอามาเช็คกันว่า เฮ้ย มันเจอตัวที่มันซ้ำกันหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เจอ นะครับ เริ่มต้นเนาะ พี่ขออนุญาตสร้างเป็นยังไม่เจอ นะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเจอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนค่า found ให้เป็น true นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ for loop เลยครับ น้อยกว่าความยาวนะครับ แล้วก็ i บวกบวกนะครับ แล้วก็ for loop อีกชั้นหนึ่งเป็น j เนาะนะครับ j เท่ากับ0 j น้อยกว่า n dot length นะครับ ก็ j บวกบวกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เช็คครับว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่ามันเป็น string มันเป็นอักษรที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ mi เท่ากับ nj นะครับ อันนี้คือถ้าสมมุติว่ามันเจอแล้วตัวที่เหมือนกันแล้วนะครับ เราก็จะให้ x เนี่ยนะครับเป็นตัว i ซะนะครับ แล้วก็ให้ y เนี่ยเป็นตัว j ซะ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าถ้ามันเจอแล้วเนี่ยว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งไหน อยู่ในแถวไหนใช่ไหมครับ i เนี่ย ก็เปรียบเสมือนแถวเนาะที่เดี๋ยวเราจะเก็บค่าไว้นะครับ คือมันอาจจะพูดยากนะครับ คือถ้าสมมุติว่าน้องๆอ่ะไม่ได้มีพื้นฐานแล้วมาเรียนโจทย์ข้อนี้เลยเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเลยก็เป็นได้นะครับ หรืออาจจะเข้าใจบ้าง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆอ่ะเรียนในค่ายมาแล้วจริงๆอ่ะโจทย์ข้อนี้ครับเรียนแล้วควรจะต้อง เข้าใจแล้วนะว่าพี่กำลังเขียนส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เขียนไว้เพื่ออะไรนะครับ อันนี้คือการ เอา ค่า i เนี่ยนะครับเอาไปเก็บไว้ใน x แล้วนะครับ คือเอามันไปแทนที่นะครับ แทนที่เพื่ออะไร แทนที่เพื่อที่ว่าเรารู้แล้วไงครับว่ามัน ตัวไหนที่มันซ้ำกันนะครับ แล้วพอซ้ำกันปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้ครับว่าเฮ้ยมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ x กับ i นะครับ ก็คือ x เท่ากับ i แล้วก็ y เท่ากับ j นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บถ้าเจอแล้วอย่างที่พี่บอกเลยครับว่าเราไปเปลี่ยนค่า found ให้เป็น true ซะนะครับ แล้วก็สั่ง break loop ไปเลยนะครับ คือโจทย์ข้อนี้มันไม่ได้ซ้ำกันหลายตัวนะครับ มันซ้ำกันแค่ตัวเดียว ดังนั้นถ้าเจอแล้วก็จบ เรา break loop ทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เช็คต่อครับว่าเฮ้ยเราเจอ หรือยังนะครับ ถ้าสมมุติเราเจอแล้วเรา break loop ทิ้งไปเลย นะครับ จบแล้วนะครับ อันนี้คือ loop แรกนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเขียนไว้เนาะ อันนี้คือไฟล์ ไทยไทยก็ได้เนาะ หาตัวที่ซ้ำ หาตัวที่ซ้ำกัน นะครับ โอเค พอเราหาตัวที่ซ้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องสร้าง array ครับ เพื่อที่จะแสดงผลแล้วนะครับ โอเคไหม ครับ create the array นะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ สิ่งสำคัญครับ ลองย้อนกลับมาดูโจทย์ โจทย์หายไปไหน อ๋อ โอเค นะครับ โจทย์ของเรานะครับ ต้องสร้าง array ครับ ที่มีขนาด ถ้าน้องสังเกตนะครับ มันคือ size ที่เป็น m คูณ n ช่องปะ m คูณ n ช่องนะครับ m คูณ n ช่อง นะครับ n คูณ n ไม่ใช่ m คูณ n ดิ m คูณ n ลบ1ใช่ไหมครับ เอ้ย m คูณ n หลอน <laughs> นะครับ m คูณ n ช่องนะครับ เนี่ย ความยาว 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็อันนี้อีก 4 นะครับนะ m คูณ n ช่องนะครับ เราก็จัดการเขียนเลยครับ สมมติพี่ขออนุญาตสร้างเป็นชื่อ เอาชื่อที่มันเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เอา n เป็นแถวเนาะ เอา n เป็นแถวนะครับ ก็ range นะครับ แล้วก็เอา คอลัมน์เป็น m นะครับ m.length นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็สร้าง array ครับ ในเมื่อโจทย์ข้อนี้ครับเป็นการแสดงตัวอักษรนะครับ ดังนั้น array ของเราต้องเป็น character นะครับแล้วเราก็สร้างเลยครับ เอาแถวขึ้นก่อนนะครับ ตามหลักสากลเนาะ แล้วก็คอลัมน์นะครับ ในลักษณะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มทำการใส่ค่าครับเข้าไปแล้วนะครับ โดยสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยเราจะสร้าง ช่องว่างก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความง่ายเนาะ อันนี้คือเพื่อความง่ายนะครับ เราจะใส่ช่องว่าง นะครับ ใส่ช่องว่างเข้าไปใน array ทั้งหมดก่อน นะครับ อันนี้คือทวนให้นะครับอ่ะเรามาลองดูเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็แถวนะครับ แล้วก็ i บวกบวกเนาะ แล้วก็ for int j เป็น0นะครับ j น้อยกว่าคอลัมน์นะครับ แล้วก็ j บวกบวกนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เอาให้ array ช่องที่ i แล้วก็ช่องที่ j เนี่ยเป็น j เนาะปุ๊บ เป็น string ว่างเปล่านะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเริ่มใส่ค่า นะครับ ใส่ค่าของอะไรครับ ใส่ค่าของอะไร ใส่ค่าของ m นะครับ ใส่ค่าของ m ถ้าน้องสังเกตเนี่ย เราจะเริ่มจากการใส่ค่า m มันน่าจะง่ายกว่าปะ คือน่าจะแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าพี่คิดว่าแนวนอนเนี่ยมันดูเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ดังนั้นพี่ก็เลยจะ ใส่คำว่า Pixelmath เนี่ยไปในช่องที่อะไรครับ ไปในช่องที่อะไร ไปในแถว ที่เราเก็บค่ามานะครับ นั่นก็คือแถวที่ y ใช่ไหมครับ คือเราเจอแล้วว่า เฮ้ย ไอตัว e ตัวเนี้ยนะครับ ไม่ ไอตัว e ตัวเนี้ยนะครับ มันอยู่ในแถวที่ y เนาะ คืออยู่ในแถวที่1 2 3เนี่ย2ของคำว่า div นะครับเนี่ยพอ div วางปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ในแถวที่2นะครับ ดังนั้นแถวที่ 2 ตอนนั้นที่เรามีการเก็บค่าไว้เนี่ยมันคือ ตัวแปร y นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จัดการครับ ใส่ลงไปในแถวที่ y ครับ ก็ int j เป็น0นะครับ j น้อยกว่าคอลัมน์นะครับ แล้วก็ j บวกบวกปุ๊บ ครับ แล้วก็ ในแถวที่ y นะครับ แถวเนี่ยมันจะคงที่นะครับ แต่ว่าตัวที่เปลี่ยนเนี่ยคือคอลัมน์นะครับนะ ก็จะมีค่าเท่ากับ m นะครับ m แล้วก็ในช่องที่ j นะครับ mj ก็คือตัวอักษรในแต่ละตัวของคำว่า Pixelmath นะครับ มันก็จะไล่ไปไล่ไปแล้วก็วางไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ค่า n ลงไปนะครับ ใส่ค่า n ลงไปก็ int i เป็น 0 i น้อยกว่า row นะครับ แล้วก็ i บวกบวกเนาะ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ i แล้วก็ x นะครับ มีค่าเท่ากับ n ในช่องที่ i นะครับ จบเรียบร้อยปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะ print เลยนะครับ print all of ไม่ใช่นะครับ print total array นะครับอ่ะเราจะมาดูกันว่าไอ้ที่เราเขียนมาเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ เราก็แค่2วน loop นะครับ เพื่อดูก็จบแล้วนะครับ row ไม่บวกนะครับ แล้วก็ for int j เท่ากับ0นะครับ j น้อยกว่า column j บวกบวกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ print เลยนะครับนะ โดยการใช้คำสั่ง cout ใช่ไหมครับ เนาะนะครับ ก็ cout แล้วก็ array ในช่องที่ i ช่องที่ j นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันขึ้น loop ใหม่เนี่ย หรือว่าขึ้นไปแถวใหม่เนี่ย เราก็จะให้มันต้องอะไรครับ ต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็ back slash n นะครับ หรือเราสามารถเขียนเป็น cout แล้วก็ end line ได้นะครับ ในลักษณะนี้เนาะ ก็จบแล้วนะครับ ก็อ่ะ เรามาลองรันกันดูนะครับ ใช้ cps just เนาะ ก็จะเป็นสมมตินะครับ เรามีคำว่า Pixelmath เนาะ อ่ะ แล้วก็ deal นะครับ อันนี้คือตามในตัวอย่างเลยนะครับ เนี่ย ตามใน test case เลยนะครับ Pixelmath แล้วก็ deal ปุ๊บ กด run ปั๊บนะครับ อ่ะ เราก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ตรงเนาะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็น number แล้วก็ rat w บ้างนะครับ number แล้วก็ rat w นะครับ กด run ปุ๊บ อ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ก็จะออกมาตรงแล้วนะครับ โอเคไหมอ่ะ หรือเราอาจจะลองเองนะครับ ก็จะเป็น Pixelmath นะครับ แล้วอาจจะมีตัว A เนาะที่ซ้ำกันนะครับ เช่นเกมนะครับ เกมเนี่ยมีตัว e 2 ตัวเนาะ เราอาจจะเป็นhorse ก็ได้ไหม h o r s e มันจะซ้ำนะครับ เอา k ก็ได้ horse <laughs> นะครับ ไม่รู้ความหมายนะครับ Pixelmath เนี่ย อ่ะ เนาะ มันก็จะปริ้นตรงตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็สำหรับโจทย์ในข้อนี้เนี่ยก็สามารถเขียนโปรแกรมได้ในลักษณะนี้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยอยากให้มองว่ามันไม่ได้ยาก สิ่งที่ยากเนี่ยคือเราต้องคิดนะครับว่าเฮ้ยเวลาเราเจอโจทย์เนี่ยโจทย์อ่ะมันมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ สิ่งสำคัญคือน้องจะต้องทำการอ่านโจทย์เนี่ยแล้วน้องต้องคิดให้ได้ว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำคือ 1 คือการค้นหาตัวซ้ำก่อน แล้วก็เก็บนะครับส่วนที่เป็นตำแหน่งของตัวที่ซ้ำไว้ ส่วนต่อมาก็จะต้องสร้างเป็น 2D array นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ m นะครับกับ n ลงไป แล้วก็ค่อย print 2D array นี้ออกมาเพื่อเป็นคำตอบนะครับ ซึ่งเวลาน้องทำโจทย์เนี่ยน้องจะต้องคิดให้ได้แบบนี้นะครับโอเคไหมเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ น้องๆที่เรียนในคอร์สเรียนนะครับ ก็ไว้เจอกันในเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ